นี่ไงเรา บักเอฟเลย บักเอฟเลย นี่ไงเราบอกแล้วน้ำสองสี โดน โดน พอดี น่าจะโดนไปแล้วล่ะถ้าไม่โดนกัดแล้ว พุชกัดแล้วนี่ไงนะ อยากเจอตึงๆอยากเจอตึงๆ อยากเจอตึงๆ พูดเป็นไง อยากเจอตึงๆ อยากเจอตึงๆ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมและนานานักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมเก่งนะครับช่อง Fish Battle นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่คลอง3คลองหลวงนะครับ รอมานานบอกเลยนะครับคลองนี้รอมานานโอ้โหน้ำเพิ่งจะลงนะครับตั้งแต่ธันวาปีที่แล้วนะ นี่ ลงมาประมาณ50เซนนะครับก็เลยต้องรีบมาตีปลาช่อนนะครับวันนี้ น่าจะสนุกนะครับน่าจะได้ลุ้นกันเลยนะครับเพราะน้ำลงเยอะมากทีเนี้ยพอตอนน้ำขึ้นปลาจะซุกอยู่ในป่านะ จะซุกอยู่ตามป่าทีนี้ตอนน้ำลงแล้วมันพ้นออกจากป่าแล้วนะครับก็ ทีนี้ไอ้ปลาที่มันซ่อนๆอยู่ก็จะน่าจะ ออกมาข้างนอกนะครับแล้วก็ทำให้เรามีโอกาสได้ตัวนะครับวันนี้ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าผมจะได้กี่แต้มนะครับเราจะได้โทฟี่มาฝากนานากันหรือเปล่านะครับสำหรับนานาท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาชมเป็นครั้งแรกก็รบกวนกด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้ายังไงวันนี้พร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม Fish Battle ครับ ไปครับน้าล่าปลากันนี่ มันต้อง โดนแล้ววันนี้จังๆไปลุย จะมี เอาไว้ทำไมกันไม่รู้ นี่ไงเรา บักเอฟเลย บักเอฟเลย โอ้โห นี่ครับ มาแล้วครับ Fish Battle แต้มแรกครับผมคลอง3น้ำลง นี่ จะหาแต้มต่อไปครับ นี่ดีกว่า ช่องแบบน้ำ สองสีอะ นี่แล้วบอกแล้วน้ำสองสี โดน โดน นี่หลุดพอดี สิ นี่ครับอุ้ย gripper ไม่ดีกันเหรอเนี่ย นี่แต้มที่สองมาแล้วครับ เดี๋ยวหาแต้มต่อไป ปึ๊บ
หลุดหมดเลย แม่ง4-5 ตัว
<laughs> ใหญ่ใหญ่กระชากใหญ่ เอาบ้าตัวนี้
เอาสิโอ้โหมาถามไอ้นี้ โอ้ถ้าปล่อยแย่เลยนะ
<laughs> หลุดมาแล้ว แต้มที่สาม หลุดเป็นร้อย ฮึบไง ไม่กัดเลยเหรอ ฮึบ
ตัดอยู่แต่
นี่เป็นไงโอ้โห
เหนียวเลย มัน เบี่ยงไปทางน้าแล้วไง
มันอยู่ในร่องเสานี่แหละ ปัง อยู่ในร่อง อยู่ร่องเสาเลยนะ
ทำไม่ได้
เดี๋ยวขออีกไม้ดิ
ไปลึกๆนะ
ฮะ
เข้าไปลึกๆเดี๋ยว
ปึ๊บมา
นี้มัน น้ำอยู่ในนั้นแหละ
ไปยัง ไปยัง ไปยัง
เนี่ย
อดแดก <laughs> น่าลุ้นที่หมายนะ
เอ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
โอ้
หน้าโอ้ตรงนี้ก็น่ามีเนาะ มันตีตรงไหนเนี่ย ฮะ ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขาไม่ให้น้าตกอ่ะ
แล้วน้ำไม่ตกเหรอ
เออ
เขาไม่ว่าเหรอ
เขาด่าน้าคนเดียวนะไม่ด่าผมนี่ เปล่าหรอกไม่ใช่ตรงมันเถิบมาอีกหน่อยมันจะมีช่องลงเห็นปะล่ะ
อ๋อ
เออตรงนั้นน่ะนิดเดียวเอง เออ เอาเหยื่อแกว่งๆน้ำเล่นด้วยไม่ได้ตั้งใจตกหรอก ผมแกว่งอยู่นี้ใช่ปะผมแกว่งอยู่เงี้ยมันวิ่งออกมาจากใต้บ้านมากัดอ่ะ
อืม
เพราะเหยื่อผมโหดไง <laughs> เพราะเหยื่อผมมันเทพไง
โอ้นะ
เออ
โตมันเยอะ
เรามาดูโปร street fishing คลองสาม ตกอยู่คนเดียว ดูนี่ไงตีมไงชิดเข้าไปในรูอย่างแม่น ปึ๊บ สวยดูลีลาครับลีลาการ jerk ไง ตึกตึกนี่กบยางนะไม่ใช่หนอนนะนี่ดูลีลาการ jerk ไงหนอนนี่ชิดซ้ายนะ โหปวดหัวจริงๆ
ไป
<laughs> อะไรวะ โถ่เอ้ยอยากเจอตึงตึง ตึงตึงอยู่ไหน เสียงลงน้ำเพราะชิบหาย
ตรงเนี้ยน่ามีนะเพราะว่าอะไร เนี่ยเราเป็นท่อน้ำไหลแม่งปลามันเยอะ เนี่ย โอ้โห
ฮึบ นี่
จอดเลยนะ น้าเตรียมย้ายฝั่ง เอ้าโดนเฉย ใหญ่ด้วย
อยากเจอตึงๆอยากเจอตึงๆอยากเจอตึงๆ
นี่ผมไล่ปลาใช่ไหม
พูดเป็นไง อยากเจอตึงๆอยากเจอตึงๆ
ไม่ได้ยกได้ยกเลยนะ
อยากเจอตึงๆ ฮึบ ฮึบ สวบ อุ้ย โอ้ย
อยากจะบอกว่าผมนะ พันไม่พอเท่าของผมหรอก
โอ้ยตัวนี้ดันโลได้ไหม
ผมที่โกงไงพี่
ฮะ
ไม่มา อ๋อ
ตัวนี้มี3 ขีดได้ไหม 3-4 ขีดได้ไหม
เดี๋ยวเพิ่งนะ
นะครับ โหสวยมากตัวยาว ตึงๆนะกัด กบสู้ชีวิตนะครับนี่ ตัวนี้แต้มที่4นะครับผม สวยมาก ใหญ่ ของ3อยากตึงต้องได้ตึงครับผมนี่เป็นไง
ไม่ได้ทำเลย
เฮ้ยจอดได้เปล่า
ได้แป๊บเดียว เดี๋ยวก็ไป
เดี๋ยวเขากระทืบออกมา
ไม่นาตีก่อนเลยทางซ้ายน่ะ
อ๋อหมายนี้นี่เอง
เนี่ยแหละ
ไม่ได้มานานแล้ว ที่ผมได้ไซส์2 เกือบ 3 โลไปนะตัวนี้นะปลาช่อนนะ
ผมบอกแล้ว
อุ๊บ อุ๊บ อุ๊บนี่อุ๊บ
นะรีบขึ้น
อุ๊บ
รีบขึ้น รีบขึ้นนะ ไว
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจะตีมั้ง
<laughs> อ๋อเฮ้ยรถ
โอ้โห
จะหนีซะแล้ว แต้มที่
เดินท่านต่อไปครับ
5ครับผม
ไม่ใช่ตัวนี้หรอกไอตัว ที่กัดใหญ่กว่านี้
เหรอ
โอ้โหแม่ง มาเป็นคลื่นเลยแม่งปลาไม่ฉลาด แล้วมีอยู่ตัวเดียวด้วยนะ
แต้มที่5ครับผม แต้มที่5แล้วเดี๋ยวหาแต้มต่อไปครับ
นี่ไงเนี่ยปล่อยฟองเนี่ย มันนี่แหละ
ไป เฮ้ย ปึ๊บ <laughs> ปลาผมเอง โอ้โหแล้ว ใส่ถังมาแล้วไงถังมันเปิดอะมั้ง โถ่เอ้ย <laughs> มาแปลงเอ้ย เอ้า
อืม อย่างงี้
ทำไมมันหลุดอ่ะ
ฮะ
ฝามันเปิดหรือไง
ฝาอะไร
ฝาถังอ่ะ
ไหน
เนี่ยปลามันหลุดออกมาเนี่ย
หื จริงปะเนี่ย
ก็ดูดิเนี่ยมันปิดที่ไหนแล้วเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว
ใช่
น้าตีได้
ตีได้บ้าอะไรนะสองตัว
หลุดเหรอ
ปลามันโดดมาจากถังเนี่ย วินมอไซค์บีบแต่ผมก็ดูอะไรวะ
ดีใจที่ไหน
เนี่ย มันบอกปลาหลุดปลาหลุดออกมา
หลุดได้ไงวิ
ก็ปลามันน้ำไม่ได้ล็อกฝา
โอ้โหแย่เลยแล้วไม่โดดตัวใหญ่ ผมว่าผมล็อกนะ ไอ้นี่มันไม่ค่อยดีไง มันเป็นแบบน้าอะไรนะ
ปล่อยปลาอีกแล้ว
ปลาหลุดไปไหน
ปวดหัวหน่อย ได้แล้วนะจ๊ะปลาผมเองแหละหลุดโดนจากถัง
หลุดที่ไหน
เนี่ยตรงนี้
อ๋อนึกว่าอยู่โน่น ตัวใหญ่ด้วยนะ
เออ ต้องไปเข้าทางนู้นด้วยเหรอ
เอามีข้อเกียร์นะ
ตีดิ
ใหญ่ด้วย
ตีเลย
โดนไหมล่ะ
โหตัวนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ตัวเบิ่มเลย โอ้ยโลได้เลยตัวนี้เกือบโล7-8 ขีดนะ กัดกบสู้ชีวิตนะครับ นี่6 แต้ม ไปหาแต้มต่อไป ไปหาแต้มต่อไป ได้ปะ เอ้ยได้อยู่นั่นแหละกัดแล้ว
มีตัวแล้วเนี่ย
มีดิ เฮ้ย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 
อุ้ยฮัก
บอกแล้วโอ้ยออกไปเลยออกไปเลย
สัตว์เลย ลอง
คนละไม้คนละไม้คนละไม้
ตาน้าแล้ว ไอ้สัตว์เลย มันกัดผมตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ฮะ
อย่างเงี้ยแหละ ไม่โดนเบ็ดเนาะ กัดทุกพายเลย
เหรอ
เปิดน้ำ อยู่ร่องนี้แหละ
เออ
เนี่ยตรงนี้ คิดว่า ถ้าออกไปข้างนอกก็เยอะอยู่นะ
ฮะ
ออกไปข้างนอก ได้อยู่นะมันเป็นอะ
เอาตัวนี้ก่อนดิที่มันกัดน้ำเมื่อกี้เนี่ย
วัดไม่ติดไม่โดนเบ็ดด้วย
เออ
ดูดไปเลย
มันจะออกไปทางไหนวะปลา
น้ำ
เฮ้ยนี่ไงเรา
เดี๋ยวผมรอนู่นนะ หมดแล้ว กินไก่นะให้ด้วยนี่
นี่ครับ
โอ้โห
แต้มที่7มาแล้วแต้มที่7ขัดกันตีเหรอ เออ
พัดตีผมยังไม่ตีรอบที่สองเนี่ย อย่าหลุดเด้อ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสาม
โอ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปเอาเก๊กหลอกเก๊กหลอก นานจะมากับเขาสักทีนะ โอ้ยเฮ้ยรอเดี๋ยวมึงใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
โอ้ย
ชื่อน้าชื่ออะไรครับผม
เอาแบงค์ของสามครับ
มีอีกไหมมีอีกไหม ฮะ
ดำน้ำมาเลย
ไม่มีอีกป่ะมีอีกป่ะ
นี่ กัดมานี่หนึ่งตัวจะถึงไปนี่แล้ว
เออตรงนี้สวยเหลี่ยมเนี้ย
หมายสวยนะน้ำลง
เหลี่ยมเนี้ยสวย
บอกน้องนะบอกว่ามันขึ้นมาแล้ว <laughs> มันขึ้นมาตัวนึงแล้ว
อ่ะขณะนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูผลงานกันครับอึ๊บ อ่ะตะแบงไปเทปลากันดีกว่าเรา วันนี้ได้ไม่ค่อยเยอะนะครับได้ประมาณ ไม่เยอะเท่าไหร่
น้ำไปหลอกลวงผู้บริโภค
จริงๆจริงๆคนจะได้เยอะกว่านี้ถ้าแบงค์ไม่ปล่อยปลาซะแบบเละเทะหมดนะปล่อยติดอะไรก็ไม่รู้ปล่อยปลาเละเทะ แล้วก็บอกปลาไม่กัดนะ เทลงน้ำไปเลยดีกว่าเราใจอยู่แล้ว
หายห่าวแล้วเนี่ย
โอ้โห เอาเรื่องอะเนี่ย ทำเล่นไป โอ้ น้าไปแล้ว กี่แต้มมันเนี่ย เดี๋ยว มันแข็งแรงจังวะเลย เดี๋ยวรวมกลุ่มหมดนี่ เออ นะตีนถอยตีนถอย แต้มนะ2 4 6 8 10 12 13ตัวนะครับ13ตัว ก็น่าจะได้อยู่ประมาณ5-6 โลนะ
ได้อยู่
ช่วงนี้น้ำลงไม่รู้จะลงกี่วันนะเพื่อนๆคนไหนนะครับอยู่แถวนี้ก็รีบมานะครับเพราะเดี๋ยวนะแบงก์ก็จะตกไปหมดก่อนนะ
<laughs>
รีบมานะคลอง3คลองหลวงนะครับ สำหรับนะท่านไหนที่เพิ่งเข้าชมครั้งแรกก็รบกวนกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ลาไปด้วยประการฉะนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
น้าเอาไปลงอีกอาทิตย์หนึ่ง
ฮะ
น้ำเต็มพอดี